ขอบคุณครับ
ค่ะพี่โชคดีรวยรวยรวยค่ะพี่อ่า
ครับโชคดีครับไว้เจอกันครับ
ทำให้ให้ฮุนเซนมันดูเลยว่าไอ้เนรคุณมึงประชาชนมึงมาอาศัยประเทศไทย ปีหนึ่งเนี่ยประชาชนของมันเนี่ยส่งเงินไปประเทศมันเนี่ยสองแสนล้านนะ จากการที่มา มามาค้าขายในประเทศไทยส่งเงินกลับประเทศมันเนี่ยสองแสนล้านน่ะ แล้วมันเนรคุณประเทศไทยทำอย่างเงี้ยดูสิ ไม่ต้องไปฟังรัฐบาลช่วยกันด่าไอ้สรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว มันเหี้ยมันบอกแค่ทหารขาขาดแค่นั้นมันพูดอย่างเงี้ย มันบอกฝ่ายความมั่นคงก็ดูแลไป ฝ่ายเศรษฐกิจก็ก็ต้องดูแลกันอ้าวไอ้สัตว์ มึงเห็นประชาชนไม่มีค่าไอ้สัตว์มึงเห็นเงินมีค่ากว่า เฮ้ยพวกเหี้ยนี่มันไปลงทุนที่เขมรเยอะไง มันลงทุนที่เขมรเยอะ มันก็เลยไม่สนใจไงฮุนเซนมันถึงได้กล้าขนาดนี้ไง เขมรมันถึงได้ซ่าขนาดนี้เพราะฉะนั้น เจอเขมรที่ไหนไล่มันออกไปคุณผู้ชม ไล่มันออกไปมันจะมาเป็นไส้ศึกมันจะมาก่อวินาศกรรมในประเทศเรา ไล่มันออกไป ไล่มันให้ฮุนเซนมันดูเลยว่านี่ไง ผลที่มึงแบบ มาทำร้ายประเทศไทยก่อนนะ ได้คืบจะเอาศอกไง เจอเขมรที่ไหนไล่มันออกไป ไล่มันไปอย่าให้มันอยู่ในแผ่นดินไทย ทำให้ฮุนเซนมันรู้เลย การที่มึงมาซ่ากับประเทศไทยอ่ะ รัฐบาลมันเหี้ย รัฐบาลมันเหี้ย มีกฎอัยการศึกอยู่ทำได้เลยทหารใหญ่กว่าพลเรือนอยู่แล้ว ช่วยกันสอดส่องดูแล คนต่างด้าวมาทำอะไรที่มันดูแล้วไม่แปลกๆถ่ายคลิปมันเลย ส่ง location มาให้แม่เลยเดี๋ยวแม่ประสานส่งให้ตำรวจ ส่งให้ฝ่ายความมั่นคงพวกเราคนไทยทั้งประเทศต้องช่วยกันดูแลประเทศของเรา มันยิงก่อนมันเหี้ย แม่พูดมาเป็นเดือนแล้วบอกว่าเนี่ยมันส่งนักรบของมันอ่ะสามแสนคนฝังตัวอยู่ในประเทศไทย เราต้องช่วยกันดูแลประเทศของเรา และไอ้เหี้ยที่สมุทรปราการเนี่ย พี่เต้กำลังจะไปกระทืบมัน จับส่งตำรวจ ก่อความวุ่นวาย แม่พูดมาเป็นเดือนแล้วไงบอกว่า ไอ้ฮุนเซนอ่ะมันส่งนักรบนะนักรบนะไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานมาแฝงตัวอยู่ในประเทศไทยสามแสนคน เข้ามาเป็นเดือนแล้ว แล้วตรงปราสาทตามันตมมันฝังระเบิดเป็นพันลูกเลยตรงที่ ตรงที่ที่ว่า ตรงข้ามต้นนั่นน่ะ ของมันเตรียมพร้อมเลย ยิงได้เลยมันไม่ต้องถามรัฐบาลอะไรเลย อาวุธมันขนมาเต็มเลยปืนใหญ่อะไรมันขนมาเต็มเลย แต่ของไทยเรา ส่งทหารไปตายไง ห้ามปะทะห้ามมีอาวุธ มันอันตรายมากไง ไม่เห็นตั้งแต่ วันที่มันส่งทหารขึ้นมาหนึ่งกองร้อยที่อีผู้หญิงนั่นมายืนด่าทหารเนี่ยนะ แล้วทหารไทยวิ่งหนีแบบ หน้าตาแตกตื่นไม่มีอาวุธไงฝั่งมันมีอาวุธไง ปิดถาวรไปเลยไม่ต้องให้มันเข้ามา แล้วก็กั้นรั้วไปเลยเป็น รั้ว แบบอะไรอะ เดี๋ยวนี้ก็มีแบบ ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปอ่ะ สั่งแล้วก็ ทหารช่างยกไปตั้งตั้งตั้งได้เลย จะได้ไม่มีปัญหา ไม่ต้องคนไม่ต้องคนให้ให้คนเข้าไปเที่ยวปิดตายไปเลย เพราะว่าถ้าถ้ายังเปิดอยู่มันต้องมีปัญหาแน่ๆคุณผู้ชม กินอีกถุงหนึ่ง นิดเดียวหกสิบบาทแต่ว่าเขาก็ให้น้องเป็ดใหญ่อยู่ ไม่อิ่มสองถุงกินสามถุง ซื้อมาห้าถุงแล้วก็ซื้อคากิอีกสามถุง สามขาขาละร้อยยี่สิบ ไม่กล้ากินไส้หมูแล้วตั้งแต่วันนั้นที่ที่ตำรวจเข้าไปจับอ่ะนำเข้าจากต่างประเทศจับทีอ่ะ เป็นแสนกิโลอ่ะแล้วก็แช่ฟอร์มาลีนอ่ะแล้วเน่าหวีไม่กล้ากินไส้หมูไปตลอดชีวิตเลย นี่นี่ล่าสุดตำรวจไปจับอีกสี่หมื่นกว่ากิโล ก็แช่สารฟอร์มาลีน เครื่องในวัว เห็นแล้วกลัวมากไม่กล้ากินไปตลอดชีวิตเลย อืม ถึงข่าวทหารไทยตาค่ะเดี๋ยวแม่ไปช่วย เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าการสู้รบเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าสู้รบอ่ะมันต้องมีทหารบาดเจ็บอีกเยอะอ่ะ จะต้องมีเสียชีวิตต้องมีบาดเจ็บอีกเยอะมา มารักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิ่งประสงค์เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดแต่ตอนเนี้ยถ้าสู้รบที่ปราสาทตาเมืองธมมันอยู่สุรินทร์ไง นักข่าวไปไม่ได้แล้วเขาปิดแล้วเขาลบไปแล้ว ลบกันแล้ว แต่ถือว่าเราทำภารกิจประสบความสำเร็จ เพราะทำให้รัฐบาลปิดไงไม่งั้นรัฐบาลก็ไม่ยอมปิดไง กินสามถุงอิ่มเลย เพราะว่าลบกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้วันเดียวจบหรอกมันต้องใช้เวลาหลายวัน ทหารบกรายงานเหตุการณ์ปะทะบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หลังฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิง เขมรเปิดก่อนเล่นหนักไม่สนประชาชนกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ยิงจากฐานยิงเขาแหลมห่างช่องจอมประมาณหกกิโลเมตรตกใส่ปราสาทโนนตวนจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ได้หากไม่มีเธอเพราะเธอใช้จะสำคัญบอกแม่อย่าไปเลยมันกำลังวุ่นวายดูข่าวฟังเรื่องราวจากเที่ยวแถวกรุงเทพพอช่วงนี้มันอันตรายเอออีตอแหลอีดอกทองอีสัตว์ ปากหมาเดี๋ยวกูจะบล็อกอีควาย มึงฟังกูก่อนว่ากูพูดอะไรอีสัตว์กูบอกให้ประชาชนเนี่ยดูแล เขมรที่มันฝังตัวอยู่ในไทยสามแสนคนที่ยังมาก่อวินาศกรรม กูบอกประชาชนว่าเขาปิดแล้วก็สงครามแล้วอีสัตว์ไสหัวออกไปก่อนที่กูจะบล็อกมึงนะมึงไม่ได้ดูกูตลอดชีวิตมึงจะลบเหรอให้กูบล็อกอีสัตว์ ปากหมาฟังว่ากูพูดอะไร กูรายงานข่าวเรื่องอะไรอีสัตว์ ออกไป ควาย เขารายงานข่าว กูรายงานเพจกูโพสทั้งคืนกูไม่ได้นอนเลยทั้งคืน กูโพสตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตอนหกโมงกว่ากูโพสไปจนถึงตีสามไอสัตว์